ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบสบตาคู่เดทตลอดเวลา เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ชอบอยู่นิ่ง และชอบทำอะไรที่คนอื่นคาดไม่ถึง
ค่ะตลอดช่วงหลายๆวันมานี้นะคะเราก็เกาะติดสถานการณ์ที่เนปาลนะคะแผ่นดินไหวนะคะเราก็รับทราบกันเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ยอดของตัวเลขที่ส่งไปช่วยเหลือก็จะมีขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเราได้ติดตามทางช่องสามโดยเฉพาะครอบครัวข่าวเราจะมีการเปิดบัญชีกระแสรายวันอยู่บัญชีหนึ่งเพื่อนำเงินที่ได้เป็นน้ำใจไทยช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลปีนี้แหละที่เกิดขึ้นนะคะไก่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครที่อยากจะร่วมทำบุญร่วมช่วยเหลือแบบนี้นะคะหมายเลขนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะคะเป็นของธนาคารกรุงเทพสาขาอาคารมาลีนนท์ค่ะนี่คือของครอบครัวข่าวสามที่เราร่วมกันระดมทุนขึ้นมานะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีองค์กรอีกหลายๆองค์กรทั่วโลกนะคะที่ระดมไปให้ความช่วยเหลือซึ่งต้องบอกเลยเมื่อวานนี้เราแนะนำไปเรื่องของการช่วยเหลือเด็ก
ค่ะ
นะเพราะเด็กก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะนำข้อมูลเรื่องของหญิงตั้งครรภ์
อ่า
หรือคุณแม่ที่อุ้มลูกอยู่ในท้องแล้วยังไม่ได้คลอดตอนนี้ประสบปัญหาอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะต้องคลอดลูกแบบเรียกว่ามีความเสี่ยงเสี่ยงต่อภาวะอันตรายเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ภาวะปกตินะคะก็ขออนุญาตนะคะที่จะแบ่งปันจากกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
UNFPA นะคะเขาก็อยากจะให้ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณมากกว่า ห้าหมื่น คนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เนี่ยที่ไม่สามารถเข้าถึงสถานบริการของการแพทย์ได้เนี่ยได้คลอดบุตรอย่างปลอดภัยนะคะสามารถช่วยเหลือกลุ่มนี้ได้นะคะกลุ่มหญิงที่ตั้งครรภ์กว่า ห้าหมื่น คนนะคะโดยคุณสามารถโอนเงินผ่านบัญชีกระแสรายวันของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสาขาอาคารสหประชาชาติชื่อบัญชีก็คือ UNFPA Contributions นะคะ ที เอช บี Account นะคะเลขที่บัญชีก็คืออ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะคะหรือใครฟังไก่ไม่ทันโทรศัพท์เอาก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม นี่เป็นเบอร์ของ UNFPA ประเทศไทยนะคะก็นี่เป็นกลุ่มเฉพาะเลยที่จะช่วยคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ
โอ้
อืม
อืม
ใจจังเลย
ใช่
นะ
เนาะค่ะอ่ะ
อืม
ก็ช่วยกันด้วยแล้วกันนะคะ มาดูที่ได้เกริ่นไปนะคะกับจักรยานที่ปลอดภัยที่สุดในโลกค่ะ จักรยานที่เราปั่นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็รู้นะคะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยหรอกเวลาปั่นไปไหนหรืออะไรมันก็แค่สองล้อ แล้วก็ตัวเราอยู่บนนั้นแล้วรถคันอื่นอาจจะมาชนหรืออาจจะกระแทก
อืม
ค่ะ
เราก็ปลิวไปเลยตอนนี้เขา
อืม
อ่า
ก็เลยมีการออกแบบเลยนะคะซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็จักรยานที่ดีที่สุดเลยด้วยนะคะชื่อว่าเบเบิลนั่นเองค่ะมีรูปลักษณ์นะคะต่างจักรยานทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะเพราะว่ามีที่นั่งแบบเป็นแบบพนักพิง
ชัดเลยล่ะ จ้า
มีกรงเหล็กเสริมความปลอดภัยนะคะมีเข็มขัดนิรภัยแบบสี่จุดล้อหน้ามีขนาดเล็กกว่าล้อหลังนะคะรวมไปถึงติดตั้งกระจกมองข้างไว้ด้วยจ้า
เฮ้อ จ้า เดี๋ยวนะชอบภาพประกอบมากเลยเมื่อกี้โอ้
เนอะ
คือแบบปลอดภัยจริงๆค่ะผลงานนี้นะคะเป็นผลงานจากผู้คิดค้นค่ะชื่อว่า
เออ
Crispin Skin Care นั่นเองนะคะ Sincare ค่ะขออภัยนะคะแล้วเขาเนี่ยก็ได้คิดสร้างสรรค์จักรยานที่ปลอดภัยออกมาเพื่อประชากรเนี่ยของคนปั่นจักรยานเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแบบเยอะมากๆทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศหลายคนก็คือหันมาปั่นจักรยานมันก็เดินทางก็สะดวกแล้วมันก็ง่ายแต่ความปลอดภัยมันไม่มีนะ
ค่ะ จริง ค่ะ เอ้ย
แบบนี้แหละ ปั่นสบายมาก
เหมือนนอนไปด้วยนะเออนั่งแบบสบายอ่ะเอ็นเอ็นหลังนิดนึง
นะ คือไม่ได้แค่ปั่นสบายอย่างเดียวค่ะฟังก์ชันต่างๆของจักรยานเนี่ยก็สบายเช่นเดียวกัน
เออ เห
ค่ะ
มีระบบนะคะเปิดปิดไฟหน้าไฟหลังก็มีนะจ๊ะไฟเลี้ยวก็มีไฟเบรกก็มีแถมมีแตรที่มีเสียงอีกด้วย
รอ เหรอ เออเหมือนรถยนต์เลย
รวมไปถึง ยังมีไฟฉุกเฉินด้วยค่ะพี่ไก่ขา
เหรอ
ใช่ฟังก์ชันคือปลอดภัยเหมือนกับรถยนต์เลยแต่ว่าออกมาเป็นรูปของจักรยานแล้ว
เออ
ค่ะ
ก็มีให้เลือกนะคะว่าคุณจะขับเคลื่อนด้วยแบบไฟฟ้าหรือว่าแบบปกติ
อ
นี่ก็อันนี้ก็ถ้าเป็นแบบไฟฟ้าก็ไม่ได้ปั่นแล้วล่ะป่ะ
ื ม คือเดินทางไกลหน่อยไงบางทีมันบางช่วงมันก็หมดแรงก็เอาไฟฟ้าช่วยนิดนึง
อ๋อ ใช่ค่ะซึ่งจากจักรยานเบเบิลนี้นะคะยังไม่ถูกวางจำหน่ายค่ะเขาจะต้องมีการรวมทุนกันในเอ่อ Indiegogo นั่นเองนะคะก็คือจะต้องใช้ทุนเนี่ยในการผลิตมันเนี่ยประมาณ
อ๋อ
สองจุดสี่ ล้านบาทเพื่อผลิตแล้วก็จำหน่ายจริงคือเว็บไซต์นี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับคนที่มีไอเดียแต่อาจจะไม่มีทุนทรัพย์เขาจะมารวมตัวกันแล้วก็จะมาออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆใช่อันนี้ก็มาแนะนำกัน
โห อ๋อเข้าใจละ อืมแล้วก็ช่วยให้มันเกิดขึ้นจริงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แต่เมื่อกี้เห็นภาพแรกไม่รู้เห็นกันไหมที่มีแบบว่าจักรยานวงวงล้อเดียวเหรอตัวเอง
เออแบบโบราณนะ
ล้อใหญ่ๆ
เมื่อก่อนเขาปั่นกันล้อเดียวใช่ไหม
ในอดีต เป็นภาพสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออดีอ่ะอ๋อปั่นกันล้อเดียวเท่เนาะ <laughs> เพิ่งรู้
ไปเร็วด้วยนะวงล้อใหญ่
เออ
นะคะ
อ่าหมดเวลาแล้ว
ค่ะ สำหรับตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะใครที่เครียด
ค่ะ อ่า
นอนไม่หลับนะคะความดันโลหิตสูงใครที่อยากจะสุขภาพดีไม่อยากจะติดเชื้อโรคง่ายเชื้อไวรัสไม่ติดง่ายแล้วก็ไม่อยากเป็นมะเร็งนะคะวันพรุ่งนี้ต้องมาเรียนรู้วิธีการออกกำลังกายแบบชี่กงเป็นการออกกำลังกายแบบจีนโบราณออกแล้วสุขภาพดีหายทุกโรคเลยนะคะติดตามให้ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ เออ โอ้ดี ค่ะ เห็นไหมรายการเรามีแต่เรื่องดีๆนะคะพลาดวันไหนนี่คุณจะเศร้าใจเลย
เนอะ เสียใจเลย
งานขายต้องมาค่ะ
ขายของตั้งแต่ต้นจนจบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราสวยๆจาก Just Bar นะคะเจอกันใหม่
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้กับชี่กงวันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ